การส่งสินค้าไม่ตรงตามเวลาที่นัดลูกค้า และวิธีการแก้ไขให้มีมาตรฐานมากขึ้น กรณีศึกษาบริษัทนารายา
การขนส่งการค้าระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าหรือการส่งออก ล้วนต้องอาศัยการขนส่ง ซึ่งอาจจะเป็นการขนส่งทางอากาศ ทางเรือ ทางรถ ทางราง แต่ในปัจจุบันผู้ประกอบการขนส่งและการนำเข้าส่วนใหญ่ นิยมใช้ระบบการขนส่งแบบต่อเนื่อง ซึ่งเป็นรูปแบบการขนส่งที่มีลักษณะการขนส่งหลายรูปแบบมาผสมผสาน ภายใต้ผู้ให้บริการขนส่งรายเดียว ซึ่งต้องรับผิดชอบตั้งแต่ต้นทางจนถึงผู้รับปลายทาง เพื่อมุ่งเน้นให้เกิดประสิทธิภาพทางด้านการลงทุน จากความสำคัญของการขนส่งสินค้า ทำให้ผู้ศึกษาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการขนส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าได้ต้นทุนที่เหมาะสม และส่งมอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงเวลาที่ลูกค้าต้องการ และสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้า ดังนั้น ผู้จัดทำวิจัยนี้จึงสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับการขนส่งสินค้า หากวิจัยเล่มนี้ขาดตกบกพร่องประการใด ทางผู้จัดทำต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย
งานวิจัยนี้มีจุดประสงค์ 1. เพื่อศึกษาการส่งสินค้าไม่ตรงตามเวลาที่นัดลูกค้า 2. เพื่อศึกษาวิธีการแก้ไขปัญหาการส่งสินค้าล่าช้า กรณีศึกษาปัญหาบริษัทนารายา เป็นการศึกษาแนวทางการปรับปรุงประสิทธิภาพการบริการการส่งมอบสินค้า รวมถึงการหาแนวทางการปรับปรุงข้อบกพร่องในการทำงาน เพื่อความพึงพอใจให้กับบริษัท โดยใช้ระเบียบวิจัยเชิงคุณภาพ ทำไมถึงทำวิจัยเล่มนี้ 1. หาสาเหตุปัญหาการส่งสินค้าไม่ตรงตามเวลาที่ลูกค้าต้องการ 2. หารูปแบบที่จะมาพัฒนาการส่งมอบสินค้าให้ตรงกับเวลาที่ลูกค้าต้องการ 3. การจัดการคำสั่งซื้อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างไร 4. การวางแผนการผลิตให้ออกมาในรูปแบบมาตรฐานที่สุด
นารายา เป็นแบรนด์ที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วจนเป็นที่ประจักษ์ ไม่เฉพาะคนในประเทศ แต่ต่างชาติเองก็ยอมรับในความสามารถ โดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ อย่างสาวเก่งและสาวแกร่งอย่างคุณวาสนา รุ้งแสงทอง เจ้าของผลิตภัณฑ์จากผ้าพิมพ์ลายแบรนด์นารายา สินค้าไทยซึ่งผลิตโดยชาวบ้านกว่า 3,000 คน สามารถส่งออกไปขายกว่า 40 ประเทศทั่วโลก สร้างรายได้เข้าประเทศกว่า 400 ล้านบาท
รูปแบบการวิจัย ผู้วิจัยจะไม่ใช้สถิติช่วยในการวิเคราะห์ แต่ใช้วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลโดยการตีความ ที่ได้จากการสัมภาษณ์ และข้อมูลเอกสารต่างๆ หลังจากนั้นได้ทำการสรุปข้อมูลให้เป็นแบบอุปไมย ประกอบการวิเคราะห์ข้อมูลโดยการวิเคราะห์เนื้อหาที่ได้จากการวิจัยเอกสาร สภาพแวดล้อมของข้อมูลเอกสารที่นำมาวิเคราะห์ การวิเคราะห์ข้อมูลจะเป็นข้อความแบบการบรรยาย และจะทำเป็นรายงานวิจัยเชิงพรรณนาหรือแบบบรรยาย ขั้นตอนการดำเนินวิจัย ทำการเลือกสุ่มประชากรที่มีบทบาทหน้าที่เกี่ยวข้องในการปรับปรุงประสิทธิภาพการบริหารการส่งสินค้าล่าช้าจำนวน 3 คน โดยใช้แบบการสัมภาษณ์ที่มีโครงสร้างหรือแบบเป็นทางการ โดยมีคำถามดังต่อไปนี้ การปฏิบัติหน้าที่ของพนักงาน และการศึกษาเอกสารภายในองค์กร การรวบรวมข้อมูล การวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยได้ทำการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลดังนี้ ข้อมูลปฐมภูมิ ได้จากการออกแบบสำรวจสอบถาม การสัมภาษณ์เชิงลึก จากพนักงานบริษัทนารายาสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว ข้อมูลทุติยภูมิ ได้จากการศึกษาค้นคว้าเอกสาร วารสาร งานวิจัย บทความที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานต่างๆ ที่ได้เก็บรวบรวมไว้ทั้งจากเว็บไซต์ และแผนการดำเนินงานนโยบายของบริษัทที่ให้ไว้ในอินเทอร์เน็ต
การรวบรวมข้อมูล การวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยได้ทำการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลดังนี้ ข้อมูลปฐมภูมิ ได้จากการออกสำรวจแบบสอบถาม การสัมภาษณ์เชิงลึกจากพนักงานบริษัทนารายาสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว ข้อมูลทุติยภูมิ ได้จากการศึกษาค้นคว้าเอกสาร วารสาร งานวิจัย บทความที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานต่างๆ ที่ได้เก็บรวบรวมไว้ทั้งเว็บไซต์และแผนการดำเนินงานนโยบายของบริษัทที่ให้ไว้ในอินเทอร์เน็ต
ผลการวิเคราะห์ข้อมูล จากการสัมภาษณ์เชิงลึกของพนักงานทั้ง 3 สามารถสรุปผลได้ดังต่อไปนี้ 1. วัตถุดิบหลักในกระบวนการผลิตมีปัญหาการส่งมอบไม่ตรงเวลาในช่วงเช้า เพราะช่วงเช้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนรถติด ทำให้ไม่ทันเวลาของพนักงานขนส่ง 2. ฝ่ายจัดซื้อไม่ทำการประเมินคัดเลือกผู้ขายวัตถุดิบสำรอง และไม่มีการหาผู้ขายวัตถุดิบรายใหม่ไว้สำรองอย่างน้อย 3 ราย เพื่อป้องกันวัตถุดิบหลักขาดสต็อก 3. ปัญหาและอุปสรรคที่เกี่ยวกับการผลิต เช่น ปัญหาเครื่องจักรเสียต่อเนื่อง ซึ่งเกิดจากการขาดการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงที่ดี ทำให้เกิดเครื่องจักรเสียเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ในแต่ละไตรมาส โดยเฉพาะเครื่องจักรอุตสาหกรรม 4. พนักงานส่วนใหญ่คิดว่าเวลาในการส่งมอบสินค้าที่ทางฝ่ายขายแจ้งลูกค้า เป็นอุปสรรคในการส่งมอบ ทำให้ส่งสินค้าไม่ตรงตามเวลา 5. การขาดการประสานงานระหว่างหน่วยงานแต่ละส่วนงานที่มีการทำงานเฉพาะในส่วนตัวเอง ขาดความริเริ่มใหม่ๆในการทำงาน แนวทางการทำงานมักมาจากผู้บริหาร ผลลัพธ์ที่ได้ การให้บริการลูกค้า เป้าหมายคือต้องการให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ และบริการลูกค้าไม่ใช่เป็นเพียงแค่กิจกรรม การจัดการคำสั่งซื้อล่ะ กิจกรรมนี้จะจัดการเกี่ยวกับคำสั่งซื้อของลูกค้า การตัดสินใจเกี่ยวกับความต้องการในกระบวนการ และให้ความมั่นใจในการจัดสั่ง ให้ลูกค้ามีส่วนสำคัญต่อรอบเวลาในการสั่งซื้อ และการวางแผนผลิต การวางแผนการผลิตเกี่ยวกับการดำเนินงานทั้งหมดของบริษัทตามระยะเวลาที่กำหนด เช่น การวางแผนดำเนินงาน การจัดตารางผลิต รวมถึงเริ่มพยากรณ์และการสั่งซื้อจากลูกค้าจะถูกจัดมาเป็นแผนการในการใช้วัตถุดิบอุปกรณ์ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สรุปผลการดำเนินวิจัย จากการสัมภาษณ์เชิงลึกพนักงาน สามารถสรุปผลได้ดังต่อไปนี้
จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น ผู้วิจัยได้นำแนวคิดทฤษฎีต่างๆ มาใช้เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ดังนี้ นำกิจกรรมโลจิสติกส์เพื่อมาช่วยตอบโจทย์ตามวัตถุประสงค์ของการวิจัย เพราะกิจกรรมโลจิสติกส์ครอบคลุมทุกกิจกรรมที่ทำให้เกิดปัญหาการส่งสินค้าไม่ตรงตามเวลาที่ลูกค้าต้องการ ผู้วิจัยได้หยิบเอากิจกรรมโลจิสติกส์โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับปัญหานี้มาใช้เท่านั้น
ข้อเสนอแนะ นอกจากกิจกรรมโลจิสติกส์แล้ว ทฤษฎีแนวคิดการพัฒนาองค์กร โดยเฉพาะการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ยังสามารถนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาการส่งสินค้าไม่ตรงตามเวลาที่ลูกค้าต้องการ เนื่องจากทรัพยากรมนุษย์เป็นปัจจัยในการขับเคลื่อนการบริหารงานภายใน การจัดการบริหารทรัพยากรมนุษย์ เป็นการดำเนินที่เกี่ยวกับบุคคล เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างตรงตามวัตถุประสงค์ขององค์กร ทั้งนี้พนักงานจะต้องมีความเหมาะสมทั้งในเรื่องประสบการณ์ทำงาน ทักษะการทำงาน และการที่พนักงานจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และธุรกิจนั้นๆอย่างแท้จริง